คนส่วนใหญ่จะชอบสิ่งนี้มากโดยเฉพาะตอนหน้าร้อน เรากำลังจะมาเผยเคล็ดลับที่หอมหวานเบื้องหลังการผลิตของว่างที่น่าลิ้มลองพบกับโลกของไอศครีมหวานเย็นและงานฝีมือที่สร้างสรรค์ชั้นที่กรุบกรอบบนไอศครีมเคลือบช็อกโกแลต สถิติในปี 2006 แสดงให้เห็นว่าคนอังกฤษบริโภคไอศครีมแท่งมากกว่า 200 ล้านแท่ง ผู้ผลิตจึงต้องเร่งมือเพื่อให้ทันกับความต้องการและนั่นหมายถึงน้ำตาลที่บรรทุกมาเต็มคันรถ และไนโตรเจนเหลวที่อุณหภูมิ -190 องศาเซลเซียส คนงานต้องสวมถุงมือเมื่อต้องทำงานกับสิ่งที่จะช่วยให้ไอศกรีมเย็นจัด ขั้นตอนแรกในการผลิตไอศกรีมและไอศกรีมแท่งเริ่มขึ้นในโรงครัวแห่งนี้ โรงผลิตไอศกรีมขนาดใหญ่ส่วนใหญ่มีแผนกพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อคิดค้นไอศกรีมที่มีรสชาติรูปทรงและสีสันแปลกใหม่ เจ้าหน้าที่จะใช้ส่วนผสมหลักที่เรารู้จักกันดีเช่นนมครีมและน้ำตาล นอกจากนี้ยังมีผงโกโก้ถั่วผลไม้และเครื่องโรยหน้าแปลกๆ พ่อครัวต้องทดลองทดสอบและชิมส่วนผสมจากวัตถุดิบเหล่านี้ในระหว่างการคิดค้นไอศกรีมสูตรใหม่ๆ เมื่อพ่อครัวพอใจกับสูตรใหม่แล้วพนักงานที่โรงงานชั้นล่างก็จะเริ่มงาน พวกเขากำลังผสมช็อกโกแลตเพื่อใช้ในการผลิตในวันนี้ แม้ว่าโรงงานจะควบคุมด้วยระบบอัตโนมัติแต่ช่างเทคนิคในห้องควบคุมก็ต้องเฝ้าดูการทำงานของเครื่องจักรอุณหภูมิและผลผลิตที่ได้อยู่ตลอดเวลา ในการผลิตไอศกรีมแท่งต้องมีส่วนประกอบสำคัญอย่างหนึ่งที่กินไม่ได้นั่นก็คือไม้ไอศกรีมที่ทำจากไม้บีช ในการผลิตไอศกรีมเคลือบช็อกโกแลตเริ่มแรกเครื่องจะอัดไอศกรีมวานิลาให้เป็นเส้นยาวๆในขั้นตอนนี้ส่วนผสมจะต้องนุ่มมากเพราะนั่นเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ไอศกรีมติดกับไม้ เมื่อไอศกรีมถูกบีบลงไปข้างล่างเพื่อตัดไม้จะถูกเสียบเข้ามาในนาทีสุดท้ายเห็นได้ชัดเลยว่าถ้าไอศกรีมไม่แข็งพอไม้ก็จะเสียบไม่ติด จากนั้นไม้จะถูกจัดให้ตรงเพื่อช่วยให้ไอศกรีมดูดีและช่วยให้สะดวกตอนจุ่มไอศกรีมลงไปในช็อกโกแลต เพื่อให้ไม้ติดแน่น ไอศครีมจะถูกส่งไปยังห้องเย็นที่มีอุณหภูมิ -40 องศาเซลเซียส ที่นี่ไอศครีมจะแข็งตัวและติดแน่นกับไม้ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะเคลือบด้วยช็อกโกแลตกันแล้ว ไอศครีมทั้งแท่งจะถูกจุ่มลงไปจนมิด และถูกเคลือบด้วยชั้นช็อกโกแลตหนาๆจนทั่ว หลายคนเป็นห่วงว่าไอศครีมเต็มไปด้วยไขมัน แต่พลังงาน 261 แคลอรี่ที่พบในไอศครีมชนิดนี้ ก็ไม่ได้ทำให้มันได้รับความนิยมน้อยลงเลย รอยแตกแปลกๆของช็อกโกแลตตอนที่เรากัดเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของไอศครีมแบบนี้ ช็อกโกแลตที่เคลือบจะถูกทำให้แข็งด้วยลมที่พ่นออกมาจากหัวฉีดขนาดเล็ก ไอศครีมจะถูกเคลือบด้วยช็อกโกแลตหลายชนิดเพื่อให้มีหลายรสชาติ แต่ด้านในมีฟองอากาศเล็กๆ ที่ช่วยให้ไอศครีมมีเนื้อสัมผัสนุ่มฟู ในระหว่างการผลิตส่วนผสมที่หวานมันจะถูกตีให้มีฟองอากาศ โมเลกุลของไขมันในไอศกรีมจะไปเกาะรอบฟองอากาศทำให้ฟองอากาศไม่แตก และช่วยให้ไอศกรีมมีเนื้อสัมผัสนุ่มเบา ในแผนกทดสอบ เจ้าหน้าที่ยังคงประเมินสินค้าต่อไป เพื่อให้แน่ใจว่าผลิตได้ตามมาตรฐาน ไอศกรีมที่วางจำหน่ายในท้องตลาดมีหลายแบบหลายรส ไอศกรีมเชอร์เบตรสผลไม้ได้รับความนิยมอย่างมาก และไอศกรีมหวานเย็นก็ช่วยให้วันที่ร้อนอบอ้าวสดชื่นขึ้นมาได้ ไอศกรีมหวานเย็นไม่เหมือนไอศกรีมเคลือบช็อกโกแลตเพราะผลิตง่ายกว่ามาก ของเหลวรสผลไม้จะถูกเทใส่แม่พิมพ์ จากนั้นก็เสียบไม้เข้าไปและทิ้งไว้ให้แข็งตัว เมื่อแข็งตัวแล้วเครื่องจะหนีบไม้และดึงออกจากแม่พิมพ์ จากนั้นก็จุ่มลงไปในน้ำเปล่า เพื่อละลายเกล็ดน้ำแข็งด้านนอก เพื่อไม่ให้ไอศครีมติดกับพลาสติกที่ห่อ ในระหว่างนั้นไอศครีมจะต้องไม่แตกหรือบิ่น แต่ถึงบิ่นมันก็ไม่รอดพ้นสายตาของเจ้าหน้าที่ตรวจสอบคุณภาพที่คอยจับจ้องอยู่ไปได้ ในที่สุดไอศครีมก็จะถูกบรรจุลงถุงและรอส่งขายทั่วประเทศ ในวันที่อากาศร้อนจนแทบจะละลาย สิ่งที่จะช่วยเราได้ก็คือไอศครีมเย็นๆที่ติดอยู่บนไม้นี่เอง